พี่น้อง ถ่ายได้ใดจังสิได้เงินเพิ่นพี่น้อง ถ่ายแก๊กจังซี่ หรือว่าถ่ายแก๊กแบบนี้ หรือว่าถ่ายแป๊กแบบนี้พี่น้อง มันจังละได้เงินเพิ่น หิวข้าวแล้วพี่น้อง มา มา กินข้าวพี่น้อง มา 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 โอ้ย มา มา กับข้าวครับพี่น้อง แหนม แตง ส้มปลา ข้าวเหนียวประมาณนี้ จวด ออกหือพี่น้อง 10 โมงอะ ยังบ่ได้เมือบ้านอยู่ มา มาพี่น้องกินข้าว ถ่ายแล้วก็สิไปอีกสองท่งพี่น้อง เพื่อสิแล้ว กับบรรยากาศพี่น้อง อันนี้แหละของว่าชาวไฮ่ชาวนา กินอยู่ในป่าเขาพี่น้อง <laughs> สุดยอด อิ่มแล้วกะเมือพี่น้องเอ้ย